สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมจ่าเบนซ์จัมโบ้ครับ เช้านี้ก็จะเป็นช่วงจัมโบ้เข้าครัวนะครับ เมนูอาหารเช้านี้ก็จะเป็นต้มจืดผักกาด เต้าหู้ใส่หมูสับนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบหลักของเราก็คือผักกาดขาวนี่ครับเดี๋ยวเรามาล้างกันก่อนครับ อันนี้ผมตัดโคนออกไปแล้วนะครับ ตัดตัวโคนออกไปแล้วก็ เอามาล้างแยกเป็นใบๆเพื่อเอาเศษดินเศษทรายใน ที่อยู่ตรงบริเวณโคนผักออกนะครับ เนี่ยครับพอตัดออกไปแล้วมันจะมีเศษดินเศษทรายอยู่บริเวณนี้เราก็ มาล้างเอาเศษดินเศษทรายออกนะครับ ล้างสักสองน้ำนะครับล้างสักสองน้ำ เดี๋ยวพอล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามา ใส่ตะกร้าใส่เด็ดน้ำสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกัน นะครับ แล้วก็วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือนี่ครับเต้าหู้ไข่นะครับ เต้าหู้ไข่วันนี้เราใส่2รอบเลยนะครับเดี๋ยวมาหั่นเต้าหู้กัน หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับหรือว่าแล้วแต่คนอาจจะหั่นเฉียงก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมหั่น ทางนี้นะครับ หั่นแบบปกติเลยหั่นเป็นแว่นกลมๆ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเอาใส่ถ้วยไว้ก่อนใส่ถ้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างนั่นคือหมูสับครับเอาหมูสับมาปรุงรสแล้วเดี๋ยวปั้นเป็นก้อน ไปชมกันเดี๋ยวเราเตรียมเต้าหู้เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้หั่นผักเดี๋ยวเราหั่นผักก่อนครับ หั่นผักกาดนะครับ หั่นแบบไหนคะ หั่นทางนี้เลยใช่ไหม
อืม
ร้อนจัง
แล้วมันไม่เปิดอะ
หั่นทั้งหมดเลยนะครับเราใช้ทั้งหมดเลยทั้งสองต้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ภรรยามาช่วยปรุงรสนะครับ น้องหมูสับปรุงรสไหม
ปรุงแล้วค่ะปรุงหรือยัง
ยังเลย ใส่พริกไทยกับ หรือใส่พริกไทยอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ใส่อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอาใส่ ตะไอ้ กระมังไว้เหมือนเดิมก่อน เรียบร้อยครับนี่ครับ ได้แล้วผักกาดหั่นต่อไปเดี๋ยวไปปรุงรสหมูสับกันครับ ใส่พริกไทยกับอะไรครับ
เกลือ น้ำส้ม
เกลือนี้นะ
น้ำมันหอย
น้ำมันงาไหม
ไม่ใส่
ใส่น้ำมันหอยเหรอ
อืม จริงๆมันก็ต้อง เอ้ย ฝาเขียวไง
ซอสฝาเขียว
ใส่ไปเถอะ
ฝาเขียวนี้นะ
อืม
เอาเดี๋ยวฝาไทย เอาเกลือก่อนเดี๋ยว
จริงๆอ่ะใส่น้ำปลาไหม
น้ำปลาเหรอ
มันแข็ง
หมูสับปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะครับ เกลือแล้วก็พริกไทย
แข็งมันแข็ง
เม็ด แข็งเหรอ
อืม ทำไมมันเปียกอะเอง มือเปียกใช่ไหม
ไม่ น้องเปิดฝาไว้แล้วมันโดนลม
เปิดฝาอะไรอะ
ฝาเกลือเนี่ย
เขาถามว่าทำไมมันเปียก
ออกมาล้างมือเมื่อกี้ น้องใส่เหรอ
ใส่นิดหนึ่ง
ใส่นี่ น้ำมันงา
ไม่ใช่ ขาวไม่ใช่หรอ
เกลือยังไม่ได้ใส่นะ
ไม่ต้องใส่ ผงปรุงรส อุ้ย เป็นน้ำเลย แล้วทิ้งนะ
ตั้งเลยนะ
น้ำมันหอยไปไหนอะ
น้ำมันหอยไหม น้องใส่ขนอไหมมีขนอปะ
อืมนั่นไง
เดี๋ยวให้ภรรยาปรุงหมูสับให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียม หม้อเตรียมต้มหมูสับ เข้ากันหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวเรามาเตรียมหม้อต้มกันครับ
ไม่ได้แช่วุ้นเส้นเหรอ
ไม่ได้แช่น้องใส่เหรอ ใส่ไหมวุ้นเส้น
มันไม่ได้แช่ไง
อ๋อ ใส่ขนมกี่ก้อน
ก้อนเดียว
ก้อนเดียวนะ
มีผักกาดขาวอ่ะจะเอาเพิ่มไหมผักพอไหม เหลืออยู่หน่อยเดียว
พอแล้วค่ะ พอแล้ว ใส่ขนมซุปก้อนครับ1ก้อน แล้วก็ปิดฝารอน้ำเดือด เพราะว่าต้องแช่ตู้เย็นไหม
เหนียวใช่ไหม
เออ อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่หมูลงไปเลยอันนี้ก็ปั้นเอามือปั้นเลยปั้นเป็นก้อนใส่ลงไป ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้ว โอ้
<laughs> หมูสับเรา กำลังเดือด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  อันนี้ก็ใส่เต้าหู้ลงไปแล้วนะครับ ใส่เต้าหู้เสร็จแล้วก็ ปิดฝา รอน้ำเดือดนี่ก็น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงบ้าง ไอ้ น่าทานมาก น่าทานมาก ไปจัดจานกัน เดี๋ยวค่อยเติม เสร็จแล้วครับ นี่หน้าตาต้มจืดเช้านี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆ มองเห็นไหม เห็น
ไม่เห็นละ มันไกลเกิน
เห็นสิ
น้ำมันต์ตัวเปียก
เหนียวร้อน
อืม เอ้ย
มันเป็นเก้าอี้ไม้อย่างนั้นแหละไม้แท้
ซื้อตัวใหญ่พัดลมหนัก ฝนตกเร็วๆ อุ้ยตัวเปียก
มา อันนี้เป็น
คุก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 ก่อน
น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ แม่ตำไว้นะครับ คุณแม่สาวตำไว้ให้ ชิมก่อนไหม ให้ป้าชิมก่อน เสร็จ อร่อยบ่อร่อยไม่อร่อยอ่ะ
ก็บอกว่าอร่อยสิเออแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะ อะไร
อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย อร่อยเลี้ยว เพราะหมูมันปรุงไปด้วยแล้วไงใส่คนอไปหมูมันก็ ลงไป มันก็พอดีอ่ะ
พอดีเลย
รสชาติพอดีกลมกล่อม
อืม
มาครับคุณผู้ชม มาทานด้วยกันครับ นี่เป็นผักกาดขาวออร์แกนิกเปื่อยแล้วเนาะ
เปื่อย
เปื่อยแล้ว
มื้อเช้าค่อนไปทางสาย เกือบจะเที่ยงแล้ว
10:30 แล้วนี่
ง่ายๆ
อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ เพิ่มรสชาติน้ำพริกกะปินิดหน่อย น้องลองชิมดูดิ
ชิมอะไรเหรอ
น้ำพริกกะปิ <laughs> ไม่กินหรอ
เป็นคนที่กินอะไรอย่างนี้ไม่ได้
แบบนี้เหรอ
เนี่ยผสมอย่างนี้ไม่ได้ ได้ไหม
น่า รสชาติเดิมเลย สำหรับเช้านี้ก็เมนูง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าคลิปต่อไปจะทำเมนูอะไร ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ